สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แอร์จะมาแนะนำที่ดินที่เทวา Property นะคะ ที่ดินวิวสวยนะคะอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะแอร์มีแปลง Pomotion อยู่นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่หนึ่งแปลงนะคะ ที่จัด Pomotion ราคา สามแสนเก้าหมื่น นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ พื้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดตารางวานะคะ หน้ากว้างของที่ดินก็ประมาณยี่สิบเมตร ลึกยี่สิบสองเมตรนะคะ แปลงนี้ หน้าแปลงที่ดินหันไปทางทิศใต้นะคะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะกว้างเจ็ดเมตรนะคะ ซึ่งถนนของโครงการนะคะ มีความกว้างแปดเมตรนะคะ ส่วนในเรื่องของสาธารณูปโภคนะคะ ของเรามีในส่วนของอน้ำไฟให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญแปลงนี้นะคะอนอกจากจะจัด Pomotion ในราคา สามแสนเก้าหมื่น แล้วนะคะ ยังฟรีโอนนะคะ แล้วก็ฟรีรั้วคาวบอยให้ด้วยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าแค่เฉพาะค่ารั้วคาวบอยก็ ห้าถึงหกหมื่นแล้วนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่ดินของโครงการเรานะคะ เป็นที่ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านเขาก็เรียกว่าที่ดินดอนนะคะ ซึ่งเป็นที่เชิงภูเขานะคะ เป็นที่ที่มีระดับความสูง จากน้ำทะเลนะคะ มากกว่าหกสิบเมตรนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยกับในเรื่องของ น้ำท่วมนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินอยู่ แล้วก็อยากได้ในสถานที่ที่แบบสวยด้วยนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ น้ำไม่ท่วมด้วย ที่นี่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ที่ดินของโครงการเรานะคะ อยู่ติดถนนบายพาส สามห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ เส้นหลักแก่งกระจานนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางสู่เมืองมรดกโลกนะคะ ส่วนแปลงอื่นๆนะคะ ก็จะมี พื้นที่ร้อยกว่าตารางวาขึ้นไปนะคะ ก็ราคาก็ จะสตาร์ตตั้งแต่ สี่แสน ขึ้นไปนะคะ ก็ลูกค้าก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกนะคะ เข้ามาจับจองมาดูพื้นที่ของตัวเองได้เลยนะคะ ใครที่อยากได้แบบพื้นที่หนึ่งไร่สองไร่สามไร่ก็มีเช่นกันนะคะ เพราะว่าเฟสใหม่โครงการของเรามีรันต่ออีกหกสิบสี่ไร่นะคะ ยิ่งแบบพื้นที่อยู่ด้านหลังนะคะ พื้นที่ยิ่งสูงแล้วก็ยิ่งสวยนะคะ เพราะว่าจะเห็นวิวได้ชัดมากขึ้นนะคะ โครงการหกสิบสี่ไร่นะคะ ตอนนี้เราเริ่มเปิดให้จองได้แล้วนะคะ สามารถที่จะมาจับจองแล้วก็เลือกทำเล location ของตัวเองได้เลยนะคะ ก็ขั้นตอนนะคะก็คือจอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เหลือก็ จ่ายในวันโอนนะคะ ซึ่งเราจะทำเรื่องของการแบ่งแยกที่ดินแปลงย่อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะนัดโอนประมาณหลังมีนาเมษาปีหน้าเลยนะคะ ก็ยังมีเวลานะคะให้ให้ได้มาจับจองกันนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูที่ดินนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามานัดนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ หรือติดตามเพจของเรานะคะ ได้ที่เพจที่ดินวิวสวยนะคะ ก็จะมีข้อมูลนะคะ ที่จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ